สวัสดีค่ะ ชาวราศีพิจิก ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Virada AngelBless Channel นะคะ คลิปนี้เป็นดวงความรักนะคะ ประจำเดือนกุมภาพันธ์ปีพุทธศักราช 2568 หรือคริสต์ศักราช 2025 นะคะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ทีนี้ ใครที่ใหม่นะคะสำหรับ Channel ของเราก็ welcome นะคะสู่ Virada AngelBless Channel นะคะ ใครที่ติดตามมานานแล้วนะคะก็ welcome back ยินดีต้อนรับกลับมาค่ะเอาละ ทีนี้เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ ขออนุญาตเช็ค ไพ่ความรักนิดนึงนะคะว่าทิศทางของพวกเราเป็นยังไงอยู่ตอนนี้เนาะ energy พลังงานนะคะ อู้ หลายอย่างเลยพลังงานมาแบบ mix <coughs> mix energy นะคะมากๆบ่งบอกถึง เรื่องของการใช้ความพยายามในเรื่องของความรัก การตัดสินใจ เรื่องคู่ครองหรืออะไรๆที่ต้องใช้ความมานะ พยายามในการคบหาหรือว่า จีบเขานะคะ ดูแล้วต้องตั้งใจ เหมือนกับ อยู่ด้วยกันเป็นแฟนกันทะเลาะกันเนี่ยมันต้องพยายามที่จะปรับตัวพยายามที่จะเข้าใจคนรัก นะคะแล้วก็พยายามที่จะ มีอะไรๆที่ ทำให้เห็นนะคะว่า คนรักเขาตั้งใจอยู่กับเราด้วยอย่างเงี้ยมันต้อง reciprocate เนาะก็คือ พอดีกันอะ เสมอกันเท่าเทียมซึ่งกันและกันอะไรแบบนี้ด้วยเนาะ ไม่ใช่ว่าเราพยายามอยู่คนเดียวเขาไม่ทำอะไรเลยอย่างนั้นก็จบนะคะ Great love is worth taking the steps you are guided to take นะคะความรักที่ยิ่งใหญ่เนี่ย มันย่อมคุ้มค่าอยู่แล้วนะคะที่จะ ก้าวเดินไปใน อะไรที่ มันคุ้มค่าที่จะทำนะคะก็คือตั้งใจทำให้เต็มที่ตั้งแต่ตอนนี้ดีกว่าถ้าเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับความรักเนาะ และ ไพ่เนี่ยก็บอกเรื่องของ wedding ขึ้นมาด้วยสำหรับคนที่แต่งงานเดือนนี้หรือจดทะเบียนสมรสก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะเม้นใต้คลิปด้วยนะคะ คืออาจารย์รู้สึกว่าหลายคนเนี่ยมีเกณฑ์ที่จะได้แต่งงานเร็วๆนี้ก็ได้ไม่ต้องเดือนนี้ แต่ มันก็อาจจะเป็นว่าตอนนี้ เราอาจจะเจอคนที่ เขาจะเป็นสามีหรือภรรยาของเราในอนาคตหรือเรากำลังเล็งใครไว้เนี่ยนะคะมันก็มีแนวโน้ม <coughs> ที่จะดีแบบนั้นได้เหมือนกันนะคะ Give your relationship a chance ให้โอกาสความรักความสัมพันธ์เราอีกครั้งนะคะ ตรงนี้เนี่ย มันอาจจะเป็นเรื่องดีก็ได้นะที่เราได้เริ่มต้น นะคะ ได้ใช้ความพยายาม ได้ตัดสินใจ อะไรๆที่เกี่ยวข้องกับเรื่องราวความรักเนาะ มันมีไพ่ love call message แปลว่าตรงนี้เราจะได้รับข้อความหรือการติดต่อหรือโทรศัพท์จากใครบางคนด้วยนะคะ มีโอกาส ที่จะมีการสื่อสารกันเกิดขึ้นเร็วๆนี้ถ้าเรารอใครอยู่ awkward พวกเราอาจจะไปเกี่ยวข้องกับคนที่ทำให้เรารู้สึกว่าเราไม่เป็นธรรมชาติหรือเปล่า มันต้องพยายามที่จะ โอ้ทำให้เขาพึงพอใจ people pleaser trying to please อย่างเงี้ยค่ะ มันดูแล้วมันไม่เป็นตัวเองเนาะ มันดูแล้วเรารู้สึก awkward นะคะ งุ่มง่ามไม่เป็นตัวเองเลย obsessed เนี่ยแหละค่ะ หมกมุ่น อาจจะเป็นตัวเราหรือเขาคนนั้นก็ได้นะที่ยังหมกมุ่นนะคะ ยังไปต่อไม่ได้ เหมือนกับ move on ยังไม่ได้จากเราอย่างเงี้ยหรือเรา move on จากเขายังไม่ได้ คือมันเป็น ภาวะ ที่มาส่องมาดู อาจจะแอบมาดู story นะคะ หรือโพสต์ ของเราด้วยอย่างเงี้ยค่ะ ความรู้สึกของเขาก็คือมันเหมือนกับว่า เขารักเรานะ หรือมีความสุขเวลาอยู่กับเรามากๆเลย เพราะมันมีไพ่ happiness card ขึ้นมาด้วยนะคะ เหมือนเราเป็นคนที่ทำให้เขามีความสุขมากๆอ่ะ อันนี้คือความรู้สึกของเขาแล้วนะ แต่ว่ามันเป็นอะไรที่ เขาเจ็บปวด เวลานึกถึงเรา เหมือนกับมันมีเรื่องที่อยู่ด้วยกันแล้วมันเจ็บปวด เราสองคนทะเลาะกันมีปัญหาอะไรสักอย่างที่มัน เจ็บปวดรุนร้าวนะคะ แต่พอเราห่างกันไปเนี่ยอาจารย์ว่าเขาน่าจะคิดได้แล้วแหละ มันมีมุมมองใหม่ๆที่ทำให้เขาเริ่มแบบ ตกผลึกนะคะ หรือว่าคิดได้อะไรบางอย่างด้วยนะคะ มาดูกัน อยากทราบนะคะ ดวงความรักของชาวราศี หรือ ลัคนาพิจิกในเดือนกุมภาพันธ์นี้นะคะ หรือในช่วงนี้ก็ได้นะคะ แล้วแต่ว่าเราเห็นคลิปนี้เมื่อไหร่ด้วย timeless นะคะ ไม่จำเป็นต้องเฉพาะกุมภาก็ได้ค่ะ เอาละมาดูกันค่ะ อย่าลืมติดตามเพจ Facebook อาจารย์นะคะ อาจารย์จะมีแนะนำ การสวดคาถาดีๆ เสริมดวงชะตา หรือว่าถ้าอาจารย์ไปไหว้พระทำบุญที่ไหน อาจารย์ก็จะโพสต์ให้เห็นนะคะว่าที่นี่เนี่ยมีของดีอะไร ควรจะสวดอะไร คนที่อยู่ตรงไหนของโลกนี้ มุมไหนของโลกนี้ก็สามารถสวดตามได้นะคะ เอาละค่ะ มาดูกันอยากทราบดวงความรักนะคะของพวกเราราศีหรือลัคนาพิจิก เป็นยังไงกันบ้างนะคะ เมนใต้คลิปด้วยค่ะอยากอ่านอยากทราบว่า โอเคกันไหม นะคะหรือมีอะไรที่เราต้องการดึงดูดอยากได้คนแบบไหนนะคะ อะไรยังไงใช้พลังเนรมิตนะคะดึงดูดเข้ามาหรืออาจจะเขียนใต้คลิปนี้นะคะปล่อยพลังดีๆแต่ไม่ต้องใส่รายละเอียดชื่อนามสกุลเบอร์โทรอะไรไม่ต้องนะคะ มีไพ่ที่ออกมาก่อน The Hangman กับ Temperance แปลว่าอะไรตรงนี้เนี่ย มีการรอคอยที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์เขากำลังชงให้เราอยู่ใจเย็นๆเดี๋ยวจะมาถึง Magic เห็นไหม Infinity นะคะรักนิรันดร์อาจารย์รู้สึกว่าอะไรบางอย่างที่เขากำลังชงเนี่ยน้ำในแก้วที่เขาเทลงมา มันต้องเป็นสำหรับดวงจิตสองดวงอาจจะเป็น Twin Flames Energy ลักษณะคู่แท้นะคะหรือว่าเป็นลักษณะของพลังงานที่เป็น soulmate เนื้อคู่ก็ได้เรามานานใช่ไหมหลายคนก็โสดมานานอย่างเงี้ยนะคะ มีโอกาสนะมีโอกาสเจอคนดีๆแล้วราศีพิจิกเป็นอะไรไม่รู้คือเป็นคนที่แบบว่า ชอบโดนเอาเปรียบอย่างเงี้ย ในเรื่องของความรักเหมือนกับเจอคนไม่ดีคนเอาเปรียบเนาะ มันทำให้เราแบบเสียเซลล์มากหรือรู้สึกผิดหวังมาก แต่เราเป็นคนที่มีคุณค่ามากๆเซนส์ดีนะคะแล้วก็ เป็นคนละเอียดเข้าใจความรู้สึกคนอ่อนโยนรับฟัง นะคะ คนที่จะอยู่กับเราได้เนี่ยเขาจะต้องเป็นคนที่เข้าใจในความ sensitive ของเราเขาจะไม่ว่าเราว่า you are too sensitive คุณ อ่อนไหวง่ายเกินไป เขาจะไม่ critic หรือว่าวิจารณ์เราแบบ แรงๆให้เราเสียอกเสียใจร้องห่มร้องไห้อะไรแบบเนี้ย นะคะเขาจะเข้าใจ ในสิ่งที่เราเป็น คือตรงนี้อาจารย์มองว่ามันเป็นเรื่องของ คนสองคนนะคะที่ จะคุยกันละหรือปรับความเข้าใจเพราะว่า จุดเนี้ยมันน่าจะมีอะไรที่เราไม่เข้าใจกันอยู่ เหมือน เก็บซ่อนความรู้สึกที่แท้จริงนะคะไม่พูดออกมาตรงๆก็ได้หรือว่าเป็นลักษณะ ความห่างเหินนะอาจจะอยู่กันคนละที่ใช่ไหมหลายคนตอนนี้ก็ long distance relationship หรืออาจจะอยู่กันคนละเมืองคนละรัฐคนละจังหวัด คือมันไม่ได้เจอกันบ่อยๆ แต่พอเจอกันก็เอาแล้วปี๊ดใส่กันนะคะคืออาจารย์รู้สึกว่าตรงเนี้ย มันเป็นเรื่องของความห่างหรือบางคนเนี่ยอาจจะอยู่รัฐเดียวกันเลยจังหวัดเดียวกันหรือซอยถัดไปแต่ เขาประมาณว่า ขอห่างสักพัก ห่างกันสักพัก ถ้าเขาพูดแบบเนี้ยอยู่กับเขาทำไมอ่ะ เพราะว่านี้มันทำให้เจ็บมากเราเจ็บนะคะ คืออาจารย์รู้สึกว่าคนคนนี้เขาใจร้ายมาก ถ้าเขาพูดกับเราได้แบบนี้นะ แต่ว่าตรงนี้มันก็มีเรื่องที่เรากับเขาเนี่ย คือตอนนี้อาจจะเงียบหายไม่คุยกันอยู่งอนนะคะ แบบนั้นเฉยๆก็ได้ มันเป็นความห่างหรือแยกบ้านแยกห้องนอนนะคะ พอถึงจุดหนึ่งเนี่ย อาจารย์รู้สึกว่า The Star ก็คือว่า เรากับเขาเนี่ย คือมีจุดหมายปลายทางที่เรียกได้ว่า มันดูแล้ว เราจะต้องปรับจูนกันเยอะมันถึงจะไปในทิศทางเดียวกันได้ สถานการณ์ที่ก่อนหน้านี้โกรธนะคะ คุยกันไม่รู้เรื่อง ไม่เข้าใจ ทะเลาะกันร้องห่มร้องไห้หรือรู้สึกผิดหวังในตัวกันและกันอยู่ ตรงนี้เนี่ยมันมีโอกาสรักษาเยียวยาบำบัดได้ อย่างที่ไพ่บอกตอนแรกนะคะว่าให้โอกาสเถอะนะคะมันมีคนที่เขาหมกมุ่นเรื่องเราโกรธเรานะแต่มาส่องตลอดทุก story on the top of the list นะคะอยู่คนแรกเลยแต่จะรู้สึกว่าจุดนี้ต้องมีอะไรแล้วแหละที่ทำให้เราไปกับเขาไม่ได้เนื่องจาก ศีลไม่เสมอ หรือความคิดเห็นไม่เข้ากันไม่ get along นะคะ มันดูแล้วเราอยู่แล้วเราเหมือนกับ tug of war เข้าใจปะอยู่แล้วเหมือนมีศึกสงครามอยู่ตรงหน้าเรา แต่แทนที่จะแบบเป็น team work หรือเป็นคนที่ support นะคะ ให้เราเนี่ย รู้สึกสบายใจ ให้เราเนี่ยรู้สึกดีขึ้นอะไรๆนะคะคนคนนี้ก็จะมีท่าทีเหมือนกับ ทำตัวเหินห่างทำตัวแบบหาเรื่องกดดันหรือเป็นลักษณะ พูดมากกับเรา คือรู้สึกว่าตรงนี้มันเจ็บปวดมันเหมือนกับ มีเรื่องของอารมณ์ที่ฉุนเฉียวแล้วก็อาจจะเป็นเรื่องของการใช้ประโยชน์ คืออยากจะ นอนด้วยเฉยๆ หรืออยากจะมาใช้เงินเราหรือใช้อิทธิพลอะไรของเราที่ อำนาจบารมีเราเนี่ยไปช่วยเขาแบบนี้โดยที่เขาไม่ได้คิดจะ offer หรือเสนออะไรกลับมาให้อ่ะ คือมันไม่ reciprocate นะคะที่อาจารย์เห็นคือตาชั่งมันไม่สมดุลมันไม่ balance ความหมายคืออย่างนี้ อาจารย์ว่าหลายคนจะเทถ้ากรณีที่เจอ คนแบบเนี้ยคือรู้สึกว่าเฮ้ยไม่ชอบหรือเขาเทเราก็ได้นะประมาณว่าเหมือนได้ประโยชน์ไปแล้วแล้วเขาหนีไปเลยหรือว่าเพิดเราออกไปจากชีวิตอะไรอย่างเงี้ย เจ็บปวดมันคือคนที่ไม่เหมาะกับเราแหละถ้าเป็นแบบนี้นะ มันจะมีคนดีกว่านี้เข้ามานะ ถ้าเราเจอเหตุการณ์ไม่โอเคถึงขนาดที่ว่า ทำร้ายจิตใจทำร้ายร่างกายหรือทำร้ายอารมณ์ความรู้สึกเรา เราไม่ deserve เราไม่ควรจะได้รับอะไรแบบนี้เลย มันคือการ abuse หรือว่าข่มขู่คุกคามนะคะ ตรงนี้เนี่ยมันไม่ธรรมดาในความสัมพันธ์เนาะมันไม่ใช่เรื่องปกติ ไม่ว่าจะเป็นด้วยการกระทำการแสดงออกคำพูด expression การแสดงออกอย่างเช่นสีหน้าท่าทางแค่นั้นก็ไม่โอเคแล้ว ทำหน้าดูถูกเรามองเราหัวจดเท้าอะไรแบบเนี้ย หรือเบะปากมองบนอย่างเงี้ย expression เนี่ยค่ะ มันเป็น light action นะคะแต่ว่ามันเป็นการกระทำการแสดงออกที่มันเบาที่สุดละแต่ว่ามันแสดงให้เห็นถึงนิสัยหรือความคิดทัศนคติที่คนคนนี้เขามีต่อเรา อาจารย์ว่ามัน intense มาก คือมัน heat up มันเข้มข้น มันร้อนแรง เพราะว่าตรงเนี้ยมันมีสถานการณ์ที่ไม่เข้าใจกัน แล้วก็ใช้อารมณ์ หรือเราอาจจะติดอยู่กับเจ้ากรรมนายเวรก็ได้ ถ้าเราคิดจะแต่งงานหรืออยากมีครอบครัว คนคนนี้อาจจะไม่ใช่สำหรับเรา คนหน้าน่าจะเข้าใจหรือ ปรับตัวกับเราได้มากกว่า แต่ถ้าคนนี้เขามาพร้อมกับ willing หรือความพยายามความตั้งใจ นะคะ make the effort ที่จะรักษาเยียวยาบำบัดกับเรา อันนี้ก็ควรค่าที่จะให้โอกาสเขาอีกครั้ง รักษาเยียวยาบำบัดสถานการณ์ความรักที่มีปัญหา ผิดพลาดอะไรก็แก้ตัวขอโทษ ทำตัวใหม่เปลี่ยนนะคะ บางคนเนี่ยเขาไม่ได้โฟกัสที่ตัวเองนะ ว่าตัวเขาผิดอะไร หรือทำชั่วอะไรไว้นะคะ อันนี้คือโฟกัสที่เราหรือเปล่า ต้องดูดีๆ ถ้าคนที่ไม่ดีเนี่ยเขาจะเหมือนกับมองว่าเราอ่ะผิดทุกอย่าง ตัวเขาไม่มีอะไรไม่ดีเลยอย่างเงี้ยฮะ แล้วเขาจะดูแต่ว่าเราอ่ะเปลี่ยนไปหรือยัง เขาจะไม่ได้ดูตัวเอง ว่าตัวเขาอ่ะดีขึ้นบ้างไหมนะคะ คนคนนี้ก็ ปล่อยนะจะดีกว่าเทเหมือนเทน้ำทิ้งอย่างเงี้ยค่ะ การที่ห่างกันไปก่อนหน้านี้หรือเงียบกันไปเนี่ยเขาควรจะพิจารณาตัวเองด้วย ไม่ใช่ว่าพิจารณาแต่ คนอื่นอย่างเงี้ยไม่มี self reflection อะไรเลยเหรอ ไม่ได้สะท้อนตัวเองอะไรเลยเหรอ นะคะ คือตรงเนี้ย อาจารย์เห็นว่าเราติดเบรกกับเขามานานแล้ว หรือรู้สึกว่ามันไม่ใช่อ่ะ แล้วเราพร้อม leave นะคะ พร้อมที่จะไป คือเรา เจอคนที่เรารู้สึกว่าเราสบายใจ เราอยู่ด้วยแล้วเรา โอเคมากๆ เรามีความสุข นะคะ แล้วก็ จุดเนี้ยมันจะเป็นอะไรที่ เราเองก็ ตั้งใจอะค่ะว่า เราอยากที่จะหาโอกาสให้ตัวเรา นะคะ ถ้าคนที่เข้ามาใหม่อาจารย์รู้สึกว่าเป็นคนที่ อาจจะเป็นคนธาตุดินอย่างมังกรพฤษภกันย์นะคะ หรือ เป็นคนเนี่ยหรือเป็นคนที่ ราศีเมษก็ได้ หรือเป็นลักษณะคนธาตุน้ำเหมือนเรา มีนกรกฎพิจิก แต่วันนี้อาจารย์เห็น Aquarius นะคะ ราศีกุมภ์นะคะ กับ ราศีมังกรแล้วก็พฤษภนะที่เด่นเด่นมีนด้วยนะคะ อาจารย์ว่านี่คือเราแหละ เราเทเลยเราไม่เอา ถ้าไม่ดีต่อใจ คือมันไม่ถูกต้อง หลายอย่าง นะคะ คนโสดเองก็ถ้าเลิกมาแล้วหมดทุกข์หมดโศก ก็จะได้เริ่มต้นใหม่กับคนที่เขาเหมือนพร้อมจะ ฮีลใจเราอะ เข้ามาดีเรามานานแล้วเรามีโอกาสได้เจอ แต่ว่าตอนนี้ถ้าคนที่โสดมากๆ ก็มีอิสระไปก่อนดีกว่า เพราะว่า เราเหมือนเพิ่งเจอเรื่องหลายๆมา เจออะไรที่มัน หักหลังทรยศ อาจจะเป็นเรื่องของรักซ้อนมือที่สามหรือว่าเป็น โอ้แผลสดอะค่ะคือมันเจ็บมาก เนี่ยมีความหวาดระแวงหึงหวง หรือรู้สึกว่ามีศัตรูคู่แข่งในเรื่องความรัก นะตรงนี้เนี่ยมันจะมีคนใหม่ที่เขารักเราจริง ๆ มีไฟรักให้กับเราคนเดียวนะ ไม่ต้องไปกลัวว่า เฮ้ยถ้าเราเลิกกับเขาเราจะมีคนอื่นได้หรือเปล่าวะเริ่มต้นชีวิตใหม่อาจารย์รู้สึกว่าอันนั้นมันเป็นความคิดที่ กังวลเกินกว่าเหตุ เพราะว่าจริง ๆ แล้วคนอยากเข้าหาเราเยอะ เราเป็นคนที่เต็มไปด้วย พลังงานบวก เราเหมือน magnetic pull หรือว่าแม่เหล็กที่ดึงดูดคนดีๆ หรือคนที่เขาอยากอยู่กับเราเข้ามาค่ะ ตรงนี้เนี่ยมันเป็น blessing มันเป็นพร นะคะ อาจารย์ว่าจะได้คนที่ถูกใจมากในเรื่องของรูปร่างหน้าตาและอาจจะเป็นคนที่ energetic เหมือนกับมีพลังงานสูงคือชอบทำนู่นทำนี่ ค่อนข้างจะเป็นคน active นะคะ ตรงนี้เนี่ยก็เรียกได้ว่าชีวิตเนี่ย จะสุขสบายมากขึ้นหลังจากที่ได้พบเจอคู่ ตัวจริงด้วย นะคะ ระวังคนที่เข้ามาแล้วมีเรื่องปิดบังเราเกี่ยวกับฐานะการเงินหรือว่าเรื่องอาชีพหรืออะไรอะไรเกี่ยวกับตัวตนของเขาหรือเรื่องเกี่ยวกับครอบครัวการแต่งงานอาจจะมีคู่อยู่แล้วอย่างนี้ต้องระวังนะคะ แล้วก็ คนที่เรานึกถึงเนี่ยตอนนี้ความรู้สึกในใจของเขาก็คือว่าเขาสงสัยเหลือเกินนะ ว่าเรามีความสุขหรือเปล่าที่ไม่มีเขา นะคะ คือมันดูแล้วเนี่ยเขารู้สึกว่า เขาขอบคุณกับบทเรียนที่เขาได้รับ ตอนนี้อาจารย์ว่าเขายังต้องการเราอยู่ I want you ความรู้สึกในใจของเขานะคะ แต่ว่าเขาค่อนข้างจะ depressed หรือรู้สึกซึมเศร้าอาจจะคิดถึงเรามาก ตอนนี้เขาคิดว่าสัญญาณทุกอย่างมันพอยมาที่เราหมดเลย อาจจะอยู่ดีนั่งอยู่ดีมีเพลงเปิดขึ้นมา เป็นเพลงที่เราชอบ แล้วเขาได้ยินนึกถึงเราอีกละนะคะ อะไรแบบนี้ยกตัวอย่างเนาะ เขาอยากจะอยู่กับเราอีกครั้งนะเนี่ย we will be together again เราจะอยู่ด้วยกันอีกครั้งหนึ่ง แต่แล้วแต่นะ ว่าเราจะเอาหรือไม่เอา Is it too late? มันสายเกินไปแล้วไหม อันนี้เราตอบเองนะคะ คือเขามีค่ำคืนที่นอนไม่หลับ เวลาที่เขานึกเรื่องเราอย่างเงี้ยนะ คนคนนี้ก็ไม่สุขหรอกอาจารย์ว่าเขาน่าจะทุกข์ นะคะ ประมาณนี้ค่ะในเดือนนี้อาจารย์มีเพียงเท่านี้นะคะ โชคดีค่ะ สวัสดีค่ะ สำหรับใครนะคะที่สนใจดูดวงส่วนตัวนะคะ สามารถติดต่อมาได้ทาง Line ID ที่อยู่ด้านล่างคลิปวิดีโอนี้นะคะ และตอนนี้ก็ยังเปิดรับจองคลิปดวงรายปีอยู่นะคะ ประจำปีพุทธศักราช 2568 นะคะ หรือคริสต์ศักราช 2025 นะคะ ก็สามารถจองกันเข้ามาได้ค่ะ โอเค ตรงนี้เนี่ยจะเป็นแพ็กเกจแยกนะคะ ดวงรายปีเราก็จะพูดถึงภาพรวมของปี 68 ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานเงินความรักสุขภาพ ครอบครัว การพัฒนาตนเองหรือใด ๆ ที่ไพ่และดาวเนี่ยต้องการจะสื่อมาถึงนะคะ แล้วก็เราจะแบ่งเป็น 3 ส่วนนะคะ โดยจะเป็นส่วนของ ไพ่ชุดหลักนะคะ หรือไพ่เทโรนะคะ ที่เราดูกันเป็นปกตินะคะ แบบนี้เนาะ แล้วก็จะเป็นส่วนที่ เป็น โหราศาสตร์ดวงดาวนะคะ ก็จะพูดถึงในชาร์ตของแต่ละบุคคลนะคะ และมีส่วนของไพ่นางฟ้าหรือไพ่ Oracle นะคะ ที่จะเป็นคำแนะนำดีๆ ที่เราจะขอรับสารตรงนี้มานะเพื่อให้เรามีแนวทางในการดำเนินชีวิตนะคะ ก็คิดว่าจำเป็นและก็สำคัญสำหรับคนที่ต้องการที่จะทราบก่อนว่าปีนี้จะเป็นอย่างไรเพื่อให้เตรียมตัวรับมือกับสถานการณ์ต่างๆ หลีกเลี่ยงอะไรที่เป็นอันตรายหรือไม่ดี หรือช่วงเวลาที่ไม่เหมาะที่จะทำอะไรก็หลีกเลี่ยงได้นะคะ หรือว่า ช่วงเวลาที่เหมาะที่จะลงมือทำตักตวงกอบโกย หรือเรียกว่านาทีทองนะคะ อาจารย์ก็จะให้จดใส่ปฏิทินไว้เลยดอกจันตัวโตๆว่าช่วงไหนเป็นจังหวะที่ดีที่สุดในการทำสิ่งต่างๆนะคะ ก็อยู่ในแพ็กเกจดวงรายปีค่ะ เป็นแพ็กเกจที่ดีมากๆ แล้วก็แนะนำเลยสำหรับหลายๆท่านที่ต้องการที่จะ เปลี่ยนชีวิตนะคะ อยากรู้ล่วงหน้าเพื่อเป็นแนวทางเนาะเอาละใครที่อยากจะ ดูนะคะในเรื่องของสร้อยนะคะก็สอบถามรายละเอียดได้นะคะทาง LINE ID เดียวกันนะคะที่อยู่ด้านล่างคลิปนี้ค่ะและคนที่อยากจะปรึกษาอาจารย์นะคะเกี่ยวกับศาสตร์ตัวเลขไม่ว่าจะเป็นเบอร์โทรศัพท์เลขทะเบียนรถนะคะ ชื่อมงคลไม่ว่าจะเป็นชื่อธุรกิจนะคะชื่อลูกหรือชื่อตัวเราเองนะคะก็สอบถามรายละเอียดได้เช่นเดียวกันนะคะแล้วก็มีเรื่องของฤกษ์มงคลต่างๆด้วยอย่างฤกษ์คลอดบุตรนะคะอย่าทำร้ายลูกด้วยการไม่ดูฤกษ์คลอดนะคะแล้วก็ฤกษ์ในการออกรถขึ้นบ้านใหม่นะเปิดกิจการนะคะ ฤกษ์ประกอบ เขาเรียกว่าพิธีลงเสาเอกนะคะก็สามารถสอบถามรายละเอียดได้ค่ะทาง LINE ID เดียวกันนะคะส่วนใครที่รู้สึกว่าตอนนี้มีปัญหาทุกข์ใจนอนไม่หลับนะคะก็ กดที่ลิงก์ด้านล่างคลิปนี้เป็นลิงก์คลิปนอนสมาธินะคะก็ยังอยู่นะฟังเป็นประจำทุกคืนก่อนนอนค่ะฝึกจิตในการใช้พลังเนรมิตนะคะดึงดูดสิ่งที่เราต้องการหรือคนที่เราต้องการในระหว่างที่เรานอนหลับ นะคะ ก็ ถือว่า ดีใจถ้าเกิดได้ช่วยนะคะให้หลายคนเนี่ยหลับง่ายขึ้นนะคะก็อยากให้ฟังเป็นประจำทุกครั้งเลยก่อนนอนและอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพจ Facebook ให้อาจารย์ด้วยนะคะชื่อ Virada AngelBless ลิงก์อยู่ด้านล่างคลิปนี้ค่ะ ในนั้นเนี่ยอาจารย์ก็จะโพสต์ข้อมูลข่าวสารนะคะเกี่ยวกับ ดวงหรือเกี่ยวกับการไปไหว้พระนะคะ ทำบุญที่ไหนแล้วก็มีบทสวดไม่ว่าเราจะอยู่ที่ไหนก็ตามเนี่ยเราสามารถดู จากในเพจนะคะแล้วก็ดูรูปและสวดตามได้นะต่อให้เราอยู่ต่างประเทศนะคะถ้าเราอยู่ต่างประเทศเราก็ยังสวดได้ นะคะ ก็ไม่สะดวกมาเนาะเข้าใจนะและถ้าใครที่ชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้อาจารย์ด้วยค่ะและกดกระดิ่งด้วยเพื่อให้แจ้งเตือนเวลามีคลิปออกมาใหม่ๆจะได้ไม่พลาดนะคะคลิปใหม่ๆที่ออกมาเอาละค่ะดีใจมากๆเลยที่ได้อ่านให้กับพวกเรานะคะอย่างไรก็ตามก็ ขออวยพรนะคะในเนื่องในโอกาสวันแห่งความรักนะคะวันวาเลนไทน์นี้ Happy Valentine's ทุกคนเลยแล้วก็ขอให้มีความสุขสมหวังในเรื่องความรักคู่ครองนะคะ แล้วก็ขอให้ ได้เจอคนดีๆนะคะและอยู่ด้วยกันตลอดไปหลุดพ้นจากอะไรที่ไม่ดีเจ้ากรรมนายเวรไปให้หมดนะคะและได้เจอกับคู่เนื้อคู่หรือคู่แท้นะของแต่ละคนนะคะอยู่ด้วยกันและมีความสุขบ้านร่มเย็นเป็นสุขชีวิตคู่มีความสุขมากๆค่ะเจอคนที่รักเราจริงๆ จริงใจดูแลเราตลอดไปดูแลกันและกันนะคะตลอดไปจะเป็นคู่อุปถัมภ์กันก็ได้เกื้อหนุนกันก็ดีนะคะสาธุให้กับทุกคนเลยค่ะรักทุกคนนะคะขอบพระคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ